ก็หลังจากที่เราไปดูบ้านนะครับใน EP ที่ผ่านมา เราก็ไปพักที่นี่ครับผม อยู่จังหวัดราชบุรีครับ ไม่ไกลแล้วก็ที่พักดีมากๆเลย วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มารีวิวที่พัก พร้อมกับน้องแมวให้ดูครับ ไปดูกันว่าคลิปนี้จะน่าสนใจขนาดไหน และที่นี่
และที่นี่เนี่ยติดถนนใหญ่นะครับ
ราคาเท่าไหร่ และมีอะไรน่าสนใจ ชมที่ช่องผู้ชายมีหนวดรักจะตายนะครับ ตื่นมันแต่เช้าเลยนังนี้ โทชิโอะ Good morning ครับทุกคนเช้านี้เอา หนึ่งอ๋อ ลูกชายนี่ให้ดูนี่โทชิโอะ แมวญี่ปุ่นครับทุกคนแมวมีหนวด นี่เฟี้ยวฟาวปะล่ะ นี่เราพาด้วยกันมาทริปแรกเดี๋ยวทุกคนจะรู้จักแมวญี่ปุ่นคือนาง คือเป็นตัวผู้นะแมนเตะบอล แล้วก็ดิ่งคาราเมลมาใส่ให้ หล่อล่ะ <laughs> นี่หนวดเหมือนกันเลยง่าย แต่นั่งรถมานี่คือร้องทั้งวันเลยเป็นครั้งแรกที่ พามาด้วยกันแต่ร้องในกรุงเทพยันราชบุรีบ้านโป่ง ดู ติดปาก <laughs> นี่มองกล้องหน่อยแล้วที่โอโชนี่มองกล้อง ผมหล่อไหมครับผมหล่อไหม หนวดเหมือนกันเลย
ข้างบนเป็นไงบ้างครับอากาศดีไหมครับ เป็นไงบ้างครับข้างบน ที่นี่หนาวไหมครับ หนาวไหมอะที่เนี่ยข้างบนอะ ฮะ มันหนาวเปล่า ฮะ อุ้ย แมวญี่ปุ่นนี่คือปีนต้น <laughs> ไม้เก่งเหรอ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็มาพักแถวราชบุรีเรามาเจอที่พักอีกที่หนึ่งที่อยากแนะนำมากเลยนั่นก็คือเวียงคำรีสอร์ทครับ จะบอกว่าที่นี่ดีมากๆครับผมดูบรรยากาศ และที่นี่เนี่ยติดถนนใหญ่นะครับพอดีว่าเราเอา น้องแมวมาด้วยนะครับลูกชายของเรานะครับมาออกทริปด้วยกันครั้งแรก เราจะไปให้ดูบ้านพักของเราที่เราพักอยู่นะครับเป็นยังไงนะ ตามมา นี่นะครับสังเกตเลยนะครับผมเข้ามา เนี่ยราชบุรีนะครับ เป็นข้างหน้าทางเข้ามาเลยนี่เราพักบ้านหลังนี้ครับ นี่ครับเป็นบ้านเป็นหลังเลยนะ นี่ค่อนข้างแบบส่วนตัวเลยใครจะพาครอบครัวหรือพาเพื่อนมาก็ได้เลยครับผม นี่ครับผม ข้างหน้าเขาก็จะมีที่นั่งบริเวณข้างหน้าด้วยนะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย สามารถเดินไปได้หมดเลยรอบนี้นะครับข้างรอบ หมดเลยแล้วในห้องนะครับผมเป็นห้องแอร์มีน้ำอุ่นมีอะไรครบหมดเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมาก มาดู นิดนึง นี่นะครับผม ดีมากนะครับห้องน้ำ นี่ครับ คือจะบอกเป็นอะไรที่พอดีราคาไม่แพงครับผมแค่ราคา700 บาทเท่านั้น บรรยากาศดีมากครับผม ก็ติดถนนอาจจะแบบมีเสียงนิดหน่อยแต่ ไม่ดังมากแล้วก็บรรยากาศดีที่สำคัญเนี่ย ช่วงเนี้ยมาอากาศเย็นครับผม โอเคใครมีโอกาสแนะนำแล้วกันใครที่มาแถวราชบุรีมาเที่ยวราชบุรีไม่ไกลกทมอยากหาที่พัก ที่นี่แล้วกันครับผม นี่สีเวียงคำนะครับแนะนำครับเวียงคำโอเคครับ ไว้เดี๋ยวไว้ชมว่าคลิปต่อไปเราจะไปรีวิวที่ไหนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องคุณ ผู้ชายมีหนวดน่ารักจะตายด้วยนะครับไปก่อนกับลูกชายของผมโทจิโอที่นี่ขออนุญาตน้องแมวเข้าพักเขาก็ให้เข้าด้วยนะโอเคใครที่มา ลองดูบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับผมแมวมีหนวดกับผู้ชายมีหนวด
ใครที่ไปราชบุรีอยากหาที่พักถูกและดีแล้วก็สัตว์เลี้ยงเข้าได้นะครับ ก็แนะนำที่นี่เลยครับ เวียงคำรีสอร์ทครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ที่ช่องผู้ชายมีหนวดน่ารักจะตาย แล้วเดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปไหนทำอะไรต่อไป EP หน้าใครอยากให้เราทำอะไรนะครับ ไปที่ไหนก็ เม้นไว้นะครับ ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะไปให้นะครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ